มีอะไรมาให้ดูอีกแล้วเน่เน่เอาไปไม่ขอด้วยไอเราก็แบบเอาโอเคเอาไปไม่ขอไม่ว่าอยากจะเอาไปลงก็อ่ะโอเคไม่ว่ากันแต่ <laughs> ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าแฟนคลับเพจนี้ก็เป็นอย่างไรยังไงอะเราก็รู้กันอยู่เนาะคนประเภทนั้นแต่เราก็ไปอ่านคอมเมนต์ขำๆอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงอ่ะเราก็อยากรู้ความต่างเนาะเราก็เลยไปอ่านคอมเมนต์นี่คือสิ่งที่เจอค่ะ ต่างและต่ำตมงงในงงมากๆว่าว่าหน้าตาเกี่ยวอะไรกับประเด็นที่เราพูดถึงคือมันเกี่ยวอะไรกันอ่ะ มันคือคนละเรื่องเดียวกันเหรอเฮ้ยมันคืออะไรมันคือยังไงงงอันเมื่อกี้ไม่เท่าไหร่แต่ชอบอันนี้สุดเนี่ยแบบเอ้ยไม่ได้โกรธนะเว้ยคือสาบานไม่ได้โกรธไม่ได้ประชดเลยแต่คืออ่านแล้วเอ็นดูมากอะคือมันมันขำด้วยความที่เราไม่ได้เครียดอะไรอยู่แล้วเว้ยคือเราก็ไปอ่านขำๆอย่างที่บอกไปแล้วคือแบบ ใช้คะค่ะให้ถูกก่อนคุณพี่ แล้วคือการติดแฮชแท็กแบบเนี้ยเอ็นดูอ่ะนึกถึงเมื่อประมาณแบบเกือบสิบปีที่แล้วได้มั้งเอาง่ายๆว่าคนที่ติดแฮชแท็กสไตล์แบบเนี้ยตอนนี้อายุประมาณสามสิบกว่ากันแล้วนะเว้ย เอออันนี้บอกให้รู้เฉยๆก็แบบมีความแบบย้อนยุควินเทจนิดนึงก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบตั้งใจเหยียดเลยเพราะว่าเริ่มต้นประโยคมาก็คือแบบตกใจหน้าน้องเพราะว่าแบบอายุยี่สิบแต่หน้าสามห้าอัพอะไรเงี้ยคือไม่เคยรู้ว่าตัวเองหน้าแก่แบบสามห้าอัพอะไรเงี้ยก็คือ <laughs> ขอบคุณที่ที่คุณพี่มาบอกนะคะหนูก็จะได้แบบไปหาคลินิกฉีดโบทงโบท็อกอะไรอย่างงี้เพื่อให้หน้าหนูมันเต่งตึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบว่าถ้าคลินิกไหนสนใจจะจ้างไปฉีดโบท็อกแล้วก็รีวิวคลินิกจ้างได้นะคะเพราะว่าไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองหน้าแก่เว้ยจนกระทั่งแบบคุณพี่เขามาคอมเมนต์บอกหน้าแก่กว่าอายุประมาณสิบห้าปีถ้านับว่าเราอายุสิบเก้าจะยี่สิบใช่ไหมงั้นตีไปว่าปีนี้เรายี่สิบเลยก็นั่นแหละก็แก่กว่า ตัวจริงประมาณสิบห้าปีคลินิกจ้างได้นะคะจ้างได้แล้วแต่ถ้าเกิดไปฉีดแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนนะคะใครอยากสวยก็ไปตามได้แต่ว่าถ้าคุณพี่อยากหน้าเด็กคุณพี่ก็ไปฉีดพร้อมกับหนูได้นะคะเพราะว่าดูจากลักษณะการพิมพ์เรือแล้วก็รูปภาพโปรไฟล์คุณพี่แล้วน่าจะแก่พอๆกับหนูงั้นเราไปด้วยกันเลยก็ได้นะคุณพี่เราจะได้ไปฉีดทีเดียวสวยพร้อมกันเลยอันนี้ก็อ่ะเหมือนอันเมื่อกี้เลยนึกว่าสามห้าเราก็เลยแบบเอ๊ะหรือหน้าเราแก่กันนะ เออคลินิกจ้างได้นะคะคลินิกจ้างได้เดี๋ยวไปรีวิวให้แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ <laughs> หน้าหนูจะไปเด็กเหมือนคุณพี่ได้ยังไงก็คุณพี่อัดโบท็อกมาสักขนาดนี้อันนี้ไม่ได้เหยียดไม่ได้บูลลี่อะไรนะแต่ว่าคุณพี่พูดเรื่องหน้าตาก่อนหนูก็เลยอ่ะแล้วมันโฟกัสเรื่องหน้าตาอ่ะนี่พอคุณพี่เปิดประเด็นมาที่เรื่องหน้าตาเราก็ต้องพูดเรื่องหน้าตาถูกไหมอืมอันนี้เหี้ยสุดอ่ะคุกคามทางเพศละหนึ่งอยู่ๆก็บอกว่าคันมะเขือยาวช่วยได้แล้วประเด็นที่เราคุยกันมันเกี่ยวอะไรกับการคันหรือไม่คันหรือว่ามะเขือยาวช่วยได้หรือไม่ อันนี้งงอ่ะ อ่ะ อ่ะเจอกันคุณพี่อันนี้เกินเบอร์แล้วอันนี้ไม่ถูกแล้ว